สวัสดีครับ ผม non foodon นะ ตอนนี้ผม
เออสาธุ
อยู่ที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎ
แต่เขาก็ไปถามคู่มันมีเกี่ยวเขาคู่เขาคู่ อ่าแต่ได้ทั้งสองตัวก็ยังดี
นี่คืออ่าศูนย์
ไม่เกี่ยวเลย เที่ยวเขาถูกทุกวันเลยเขาถูกหวยไอ้ปิงปองอ่ะ
โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ
สามสิบสองคนผัวเมียทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าเย็นบอกว่ามีเงินแล้วตอนเนี้ย
ต้องขออนุญาต
เขาก็มีสินะเขาไม่ใช้จ่าย
ลูกขออนุญาต
คนสองคนผัวเมีย
ถ่าย ภาพลง YouTube
แล้วเงินเขาสูงเขาไปฝากธนาคารเขารอ
วันนี้ผมก็
เงินเขาสูงอายุเขาไม่นั่นเลยเขาใช้เลย
วันนี้ผมก็มากราบ
ของเรามัน ค่าที่เขาไม่เก็บเลยนะห้าปี
ท้าว หิรัญพลานาสูร
เออ
เป็นเทพองค์หนึ่งที่ของ
ยังยังยังโทรอยู่อีกว่าเขาจะให้กี่ปีเขาขอห้าปีเขาจะให้เปล่าไม่รู้
รัชกาลที่หกครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
เดี๋ยวต้องเข้าประชุมอีกที
อ่าถ้าเกิดมีเรื่อง
ยังยัง
เรามีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับเจ็บป่วยไข้
ยังไม่ทำเป็นทางการ ทนายเข้ามาน่ะเออเขาไม่เก็บนะก็ตั้งแต่เดือนนี้ไปเลยอ่ะเขาไม่เก็บ
อะไรไม่ดีในตัวอาจจะมี สิ่งไม่ดีที่ในตัวขึ้นมานะครับ
ไอ้เอ๋บอกแม่อยาก
ก็ให้มากราบขอพรพระบารมีท่านนะ
ไล่แล้วก็มาอยู่กับเอ๋แล้วกันบอกเออไว้ถึงขับขัน
ก็
ไป ว่าไอ้ตาเขาจบพอดีห้าปีเขาว่าอย่างเงี้ย
ผมก็เตรียมแล้ว <laughs> มันจะมืดหน่อยนะครับ
เพราะว่า เอ๋ก็อยากจะเรียนเขาบอกเอาเรียนก็เรียนไปมันก็ทำงานของมึงไป
ต้องถอดรองเท้าก่อน
ไปทำที่ลาดพร้าว อาหารญี่ปุ่นน่ะ ผัดผักหั่นอะไรทำมันทำอยู่ ทำ แล้วตังเรียนมันเรียนไม่ได้แล้วมันจะไปวัดวัดธรรมกายไปเอาเกรดของมันอ่ะมห้า หาอะไรไปมห้ามั้ง เดี๋ยวก็ต้องไปประมาณอีก
เตรียมเครื่องถวายก็มีขนุนครับ แล้วก็พวงมาลัย แล้วก็ จุดธูปตรงนี้ครับธูปเทียนจุดตรงนี้ครับ แล้วก็ไปถวายที่นี่ หลายท่านอาจจะเคยมาแต่หลายคนอาจจะไม่เคยมานะ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ผมเคารพมากเลย พอเวลาผมไม่สบายใจผมก็จะมากราบ ป้าครับธูปกี่ดอกครับ
เก้าค่ะ
เก้าดอกธูปเก้าดอก แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจุดธูป <laughs> ถ่ายคลิปไม่ได้ จุดธูปไหว้พระ โอเคครับ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆบ๊ายบายครับ ขอบารมีท่านท้าวหิรัญพนาสูญ คุ้มครองทุกท่านเพื่อนๆใน YouTube ด้วย จาก non foodon ครับ สวัสดีครับ